2 เนาะ กูเตี้ยมันอั้นขนาดนักนะเจ้า 29 คือมันระเบิดเลยนะเจ้า อั้นเจ๊กระจ่างเจ๊ใดมันต้องออก 29 นะเจ้า แล้ววันตี้ 29
มือ โอ้ เจ้าของบ้านนักเนาะ จ้า เริ่มต้น ยังบ่ได้อู้ใผสักคนกำเตื้อเนี่ย เสียงอาจจะแหบเล็กน้อย เพราะว่าหลายวันมานี่ ข้าเจ้าเลือกพรรคเพื่อไทยเบอร์ เลือก สส. เบอร์ จะไหนบ้านน้ำจำบอกว่าจะบ่เอาอีกบ่ ฮะ เอ้า โบกธงหน่อยค่ะ เพื่อไทยทำได้ เพื่อไทยทำได้
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องบ้านถิ่น พี่น้องน้ำจำทุกท่านครับ
สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องสองเจ้า สวัสดีเจ้า
ครับ พี่น้องครับ วันนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ พี่น้องครับ มีเรื่องอยากให้เล่าให้ฟัง
ขอบคุณค่ะ
หัวไทยใหญ่ไปเนี่ย
เออ ใส่ดอกแล้วงามขึ้นมาแหมนักเลยเจ้า
ครับ มีเรื่องอยากให้เล่า แหม 4 ปี๋ก็กลับมาใหม่ จริงๆ สมัยก่อนปุ้นน่ะ สมัยก่อนปุ้นน่ะ เหมือนแบบนั้น ถูกป่ะ ซึ่งผมปะกับนายกเกษมเนี่ย คนเมืองด้วยกั๋นเนาะ เป๋นคนบ้านเฮาเนี่ย อู้กั๋น อู้นี่ ผมก็ถามเปิ้น ไอ้อย่างตี้เปิ้นว่า เฮาจะมาจ้วยกั๋นเนี่ย คือบ้านเฮาบ่ดี มาเถิง สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า มาจ้วยเลือกข้าเจ้าเน่อ เลือกหมู่เฮาเน่อ เลือกแล้วก็จะไปเป๋น สส. เน่อ จ้วยก็ขอจ้วยจิมเน่อ ฝากจิมเน่อ ฝากจิมเน่อ เลือกแล้วอะ หมดเนื้อหมดตั๋ว คนป่วยหนึ่งคน บ้านหนึ่งบ้านป่วยหมดเลย เป๋นหนี้ เปิ้นก็บอกว่า ครับ บ่ฮู้ไปกู้ใผเนี่ย ไปโรงพยาบาลเต๊อะเนี่ย บ่มีแฮงไป ก็นอนอยู่บ้านน่ะ ก็บ่ได้ฮักษา เปิ้นบอกว่าเปิ้นน่ะ จะต่อไปเนี่ย ปี้น้องบ้านเฮาไปโรงพยาบาลแล้ว คือเสี่ยงน้อยนึ่ง ปอหื้อจ่ายได้คือ 30 บาท แม่ ฟังตั๋วนั้นน่ะ ดูเหมือนกับบ่ใค่น่าเจื้อเนาะ แล้วมันก็บอกว่าพอปี้น้องบ้าน หมู่เฮาก็เลยก๋ายเป๋นคนเนี่ย ปิ๊ก พริก เข้าของป่า เฮาอยู่ก่อนได้เนี่ย เฮาอยู่มาตั้งแต่สมัยไหนบ่ฮู้ คนล้านนา คนเมืองนี่อยู่มาตั้งแต่
มาจ้วยลดค่าใช้จ่ายหื้อกับป้อแม่ปี้น้อง แม่นก่อเจ้า แต่ก่อนเนี่ย ก๋านฮักษา
นี่เนี่ย ตีมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยจ๋นเถิงพรรคเพื่อไทยเนี่ย ปี้น้องกึ๊ดว่าหมู่เขาอะชอบก่อ นั่นแหละหมู่ตี้เขาฮ้องตั๋วเก่าว่า เอาเลิกโครงก๋านเฮาก่ะ ยอมก่อครับ ยอมก่อ บ่ใจ้แค่นั้นนะปี้น้อง ผ่อดูครับ แล้วหมู่บ้านละ 200,000 300,000 400,000 ตี้หื้อไปเลยนะ ตอนสมัยผมเป๋นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ปี้น้องจ๋ำได้ก่อครับ นายกยิ่งลักษณ์บอกว่า เริ่มมันก็ มันควรต้องมีก่อนครับมันควรต้องมีก่อน พี่น้องพอนะอนุทินนี่นะผมเคยพูดเคยหัน เป็นรัฐบาลเนี่ย ไหวไหม
บ่ไหวเจ้าคนหาดใหญ่นะเจ้าตีออกข่าวการเสียชีวิตการตายส่วนเดียวนะเจ้ายังมีคนตายแห่งเกือบพันคนตีบ่ได้แจ้งออกมานะเจ้าไปพัก อนุทินพักหนูนี่นะเจ้าวันตีน้ำแห้งวันตีกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือบ้านไปเปิดบ้านออกมานี่นะเจ้า
แล้วทีมของเขาดิตอนนี้นะ หันเขามีตังมีตังมีตังเขาได้จกเข้าไปนะโอ้มีนักกว่าเขากันไอ้อย่างนะนี่ แม่นก็ ทั้งนั้นแล้วในนี้ ปีน้องบ้านทีมพี่น้องจำเนี่ยใครบ่เป็นหนี้พ้อง ดักแซ่บบอกอ่ะ ลองถามมาดูอ่ะลองถามมาดูมีใครเป็นหนี้พ้อง
เจ้า ถ้าบ่มีหนี้แล้วก็จัดดีนะเจ้าน้องใครถามว่าใครเป็นหนี้พองเจ้าใครเป็นหนี้พองเจ้า
โอ
เป็นหนี้นี่แห่เลยแหละเจ้าแห่สุดมือเลยแหละ
้กา เวลาได้เงินหมื่นควักกระเป๋านี่ใส่เนี่ยมันมากอ่ะ บอต้องมาจกเพิ่มมือก็ อันนี้ดีมาคนละเกิงผมบอก เพราะฉะนั้นปีนี้เอาเบาๆก่อนปีนอกเกษตรสหกรณ์เขาจะฮื้อวงเงินในการพักหนี้ พักดอกนะครับบ่ต้องจ่ายแห่ง3 ปีวงเงิน500,000 บาทเลย
เอาก็เจ้าเอาก็เจ้าพักนี้นะเจ้าเอาก็เจ้า
ดีก็เอาอ่ะ อันนี้พักไว้ก่อนนะ แล้ว คือแม่หาสตังค์เพิ่มก็บอกไหว มันก็60แล้วมัน ก็ควรจะได้เวลาหาความสุขพักผ่อนได้แล้วเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเอามาพรรคเพื่อไทยจะเอามาแล้วก็เอามาลากหนี้ไปศูนย์ยกบัญชีฮื้อปิดบัญชีฮื้อเลยให้ไปศูนย์มันต้องไปนี่แหมดีก็ครับดีก็
ดี
ชอบก็ชอบก็ชอบก็
ได้
โอ้
เขาจะมาลากหนี้ผู้สูงอายุกัน
เบาใจตัวเบาๆนะดอก รับพี่น้องที่ทำมาค้าขายก็ดีนะครับ 10% เลยหมดเลย
โอ้ดีขนาด
คือติงไปหน่อยเนี่ยเงิน200,000จ่าย20,000ปิดบัญชีล่างกันเลยเอาอ่ะ ดีก็ครับดีก็แล้วถ้าพี่น้องที่เป็นหนี้นอกระบบนะที่เป็นหนี้นอกระบบก็มันหนี้ในระบบคือหนี้ธนาคารหนี้นอกระบบคือเป็นหนี้ยืมเหมือนเองเนี่ยนะหนี้ยืมเหมือนเองเนี่ย ไปตัวเลย
สบายแล้วเจ้าพ่อว่าพ่อแม่พี่น้องเจ้าบางครั้งลูกหลานเฮาเอิ้นจะสร้างเศรษฐีใหม่เงินล้านทุกวันตลอดเงินล้านเพียงแต่รอรุ่นด้วยความหวังและความสุขเพราะพรรคเพื่อไทยจะให้ความหวังและความสุขกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเจ้า600 700 800เพิ่มฮื้อเอาก็เจ้า
เดี๋ยว ต้องถามก่อน ไม่ได้ไปใช้แค่ผู้สูงอายุนะ
และเจ้าเอา 2,000 ก็เจ้า
อ่ะอันนี้ให้มือต่อไปเลยอ้าวเอา
คือ 2,000 เจ้า 2,000 เจ้า
2,500เอา 2,500เอา
เอาต่อใดดีเอาเจ้า 2,500 แล้วนะ
2,500อ่ะ
3,000 เจ้าท่าน
ปันทึก
มันใครได้ 3,000
หมายความว่าถ้าไผ่ได้ต่ำกว่า 3,000 นี่นะ เงินสมมติได้บ่ถึงเมื่อใดเนี่ยเขาจะเตรียมฮื้อเนี่ย เอาเดือน 3,000 นี่ เอาแต่ เอาละไหนๆพรรคเพื่อไทยกับพรรคเพื่อไทยละพรรคอื่นโอได้ยะได้ก็บ่ฮู้แต่พรรคเพื่อไทย ถ้าบอกไปแล้วนี่ต้องยะนะ สรุปแล้วเอาเถอะละ แต่เถอะละ
3,000
แต่เถอะละ คุณได้สิทธิ์นัดเดียวนี่ หลังจากนี้คนที่ได้เงินบ่ถึงเดือนละ 3,000 จะเตรียมเงินให้ได้อย่างต่ำเดือนละ 3,000 บาท ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนตลอดไป
อันนี้
นี่ก็ บ่มีแล้ว600
เฮา
700 800บ่มีสตังค์จะบ่มีเห็นแล้ว เพราะพรรคเพื่อไทยจะดูแลคนไทยต้องมีสตังค์คนไทยต้องมีเงินใช้คนไทยต้องบ่จนแหมอย่างต่ำเดือนหนึ่งต้องได้เติมเป็น 3,000 บาท เติมเอาเถอะว่า 3,000 3,000 3,000 3,000ถูกใจก็
3
เหมาะขนาดนักเลยเนี่ย พี่น้องคิดว่าจะอยากให้มีนายกบ้านอยู่แถวๆเขมรน่ะอยากได้ก็ พี่น้องคนไหนอยากให้ได้นายกบ้านใกล้เขมรยกมือ ดักแซบเลย บ่มีเลย ยศชนันยศชนันยศชนันดีก็ เดี๋ยววันที่29เนี่ยไปมาหาเขาแล้วนะไปจะมาเยี่ยมแม่นเหรอ ปะทอแมวอยู่บ้านนี่เอาหนูเข้ามาเนี่ยโอ้ยมันจะมาจากไหนเฮ้ยไม่กระจับกินหรอก แม่ก็หนูมาแมวกินหมด
ตะวาไปบ้านเวียงตองสาเบอร์ เบอร์ เบอร์ จื่นอกจื่นใจนะเจ้าเนาะภูวษาเบอร์2เจ้าพ่อภูวษาจะไปทำหน้าที่ฮือกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยเจ้า นี่ภูวษาจะไปยกมือสนับสนุนฮือคดีเดตนายกพรรคเพื่อไทยยศชนันวงศ์สวัสดิ์ลูกหลานคนเมืองบ้านเฮา
ต้องรอๆน้อยแม่ก็ถ้าจะอันหน้าหนูหนูเอาก่อน แล้วสส เหมือนกันทั้งสามเขตเบอร์เรื่องหมดเลยเบอร์ เบอร์ เบอร์ ออกเปิดหีบบัตรหอของบันทินคอของน้ำจำก่อนถ้าออกมาต้องโบราณเลย ไหนๆกันไหนๆเนาะเอาจะได้ดี
พรรคเพื่อไทยเจ้าเพื่อไทยเขาเข้าใจเจ้าเปิ้นเลยจะจัดหวยพิเศษฮือเจ้าตีปะแม่
เดือนละกี่งวด
เดือนละ4 งวดเจ้า
อ๋อ
บ่ต้องไปซื้อหวยลาวแบบรักกับนี่นะเจ้า
เอาจะเพิ่มไปทุกวันศุกร์ออกหวยเถอะ กฎหมายผ่านแล้วจอแล้วเตรียมประกาศแล้วเตรียมเพื่อเอาซื้อหวยแล้ว เอาอ่ะ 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 เอาอยู่
ตังแพ่ยังเอาอยู่เจ้า เอาอยู่นะ เปิ้นว่า 4 งวดเงินก็บ่เหลือ เงินจะหมดเลย เปิ้นบอกเจ้า
กั๋วตังค์เสี้ยงไหมก่อ อ้าว อันนี้พรรคเพื่อไทยใจ๋ถึง นี่พามาไทยเตรียมแล้ว ออกกฎหมายพร้อมแล้ว เตรียมประกาศใจ๊แล้ว ตั้งแต่นี้ไปถ้าพรรคเพื่อไทยเป๋นรัฐบาล ตอนนี้อนุทินมันกักเขาไว้ จริงๆ ต้องประกาศแล้วนะ มันกักเขาไว้ เจ็บใจ๋มาอยู่เนี่ย พรรคเพื่อไทยบอกว่าต่อไปเนี่ย ถ้าซื้อหวยแล้วเนี่ย ตรวจสลากแล้วบ่ถูก จะหื้อกองสลากจ่ายตังค์คืนหื้อทุกคน ทุกบาททุกสตางค์ เอาก่อ เอาก่อ ซื้อหวยบ่เสี้ยงตังค์ ดีก่อ เจื้อก่อ โอ้ เจื้อตวย
เพราะว่าพรรคเพื่อไทยทำได้เจ้า ป้อแม่ปี้น้องไปเลยเจ้า เพราะว่าเฮาจะได้เงินคืนแล้วก็ได้ลุ้นโจค พออายุ 60 ปี๋ปุ๊บ เปิ้นก็จะคืนเงินตี้อี่ป้ออี่แม่ซื้อเนี่ย เข้ามาบัญชีหื้อดี ดีก่อเจ้า
จะคืนหื้อทุกบาททุกสตางค์ตี้ซื้อไป พร้อมกับดอกเบี้ยตวย ดีก่อ ถ้าอายุเกิน 60 แล้ว คืนหื้อทุก 5 ปี๋
แน่
จะหื้อเป๋นมรดกต่อคนนั้น หื้อคนนั้นฮับสตางค์แตน เยียะได้หมดเลย เพราะฉะนั้น เฮาเตรียมเลยครับ ภายใน 3 เดือนจะออกหวยเกษียณหื้อ ซื้อเดือนละสี่งวด ถ้าว่าซื้อแล้วบ่ถูก เก็บไว้ จะคืนเงินหื้อทุกบาททุกสตางค์พร้อมดอกเบี้ย ดีก่อครับ ดีก่อครับ เนี่ย ของดีๆ เนี่ยนะครับ ก็ต้องเลือกพรรคเพื่อไทย บ่ใจ้ของจากบ้านพรรคเพื่อไทยเรื่องปราบปรามยาเสพติดก่อ ตอนนี้คอลเซ็นเตอร์มันกลับไปแล้วนะ ตอนนี้แค่เปลี่ยน เฮาบ่ได้เป๋นรัฐบาลกำเดียวเริ่มมาหาแล้ว โทรมาหาแล้ว ตะวานี้ครับ ผมสามสาย จะมาจุเฮาอยู่หั้นนะ เบอร์ เบอร์ เลือกพรรคเพื่อไทย เบอร์ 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 วันตี้เปิดหีบมาหื้อเป๋นสอง
ตวยเจ้า เจ้า ขอบคุณจัดนักเจ้า ขอบคุณค่ะ วันนี้เนี่ยเจ้า ตี้เฮาเล่าหื้อกั๋นฟังตะกี้ บ้านนี่จะบ่ฮู้นะเจ้าว่ามันตุ๊กข์ขนาดไหนนะเจ้าเนาะ เฮาจะจ้วยกั๋นแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเมืองแป้นะเจ้า สวนข้าวนาของป้อแม่ปี้น้องทุกท่านดีก่อเจ้า ตะกี้เล่าหื้อฟัง ยังเล่าบ่หมดเรื่องเศรษฐีเงินล้าน นอกจากป้อแม่ปี้น้องผู้สูงอายุตี้ 60 ปี๋ขึ้นไปจะ อสม. ในนี้ใผเป๋น อสม. พ่องเจ้า มีก่อเจ้า ปี้น้อง อสม. ปี้น้อง ชลบ หลานเฮาตี้เกิดใหม่เนี่ย ปี๋ละ 3,000 บาท เอาก่อเจ้า แหน่ไว้นะ ลูกหลานใผตี้ก่ำลังแต่งงานนี่ เพื่อไทยเปิ้นประกาศแล้วว่า ยาเสพติดถ้าปราบบ่หมดบ่เลิก ดีก่อเจ้า วันนี้นะเจ้า น้องก็เลยจะมาขอป้อแม่ปี้น้องว่า วันตี้ 8 กุมภาเนี่ย บัตรสีเขียวกาเบอร์ แน่ เอาอีแม่ท่องไว้เลยนะ บัตรสีเขียวใบไม้นี่นะ ใบไม้สีเขียว อีแม่ต้องกาเบอร์ เบอร์ เบอร์ แล้วเก้าอี้นี่สีชมพู อีแม่จ๋ำไว้เลย วันนั้นอีแม่นั่งเก้าอี้สีชมพูนะเจ้า บัตรสีชมพูกาเบอร์ เบอร์ เจ้า นอกจากป้อแม่ปี้น้องตี้อยู่ในนี้นะเจ้า ลำพังหมู่เฮาตี้อยู่นี่ตึงหมดเนี่ย เลือกน้องยุ้ยเบอร์ 2 เข้าไป บัตรสีเขียว เลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไป บัตร วันตี้ 29 ตี้จะถึงนี่นะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง ละอ่อนเยาวชนวัยรุ่นหรือคนตี้ยังบ่เจ็บ คนก็บอกว่าขออีแม่ไปหอมแก้มเปิ้นสักฟาดเต๊อะนี่นะเจ้า เพราะเปิ้นจะมีนโยบายใหม่ๆ นโยบายดีๆ นะเจ้า จะมาเล่าวิสัยทัศน์ว่าเปิ้นจะพัฒนาประเทศชาติ สำคัญในวันนั้นนะเจ้า ถ้าใผเป๋นแฟนคลับณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ ก็จะมาเป๋นหัวหน้าทีมปะ เอาไปหมดเลยเนาะ ถ้าอีแม่บ่เจ็บแข้งเจ็บขาก็ไปตวยกั๋นนะเจ้า แต่นักแล้วนะเจ้า ก่อนจากกั๋นก็เดี๋ยวน้องยุ้ยจะขอเก็บภาพประทับใจ๋ตี้หมู่เฮาอยู่ตวยกั๋นได้ก่อเจ้า พรรคเพื่อไทยเบอร์ ขอบคุณจัดนักเจ้า แล้วเฮาสีชมพูเข้าคูหากาเบอร์ เบอร์ ขอบคุณป้อแม่ปี้น้องบ้านถิ่นจัดนักเลยนะเจ้า แล้วเดี๋ยวเฮามาจ้วยกั๋นพัฒนาบ้านถิ่น เพราะว่าต๋อนนี้บ้านถิ่นตี้โรงบ่มบ้านถิ่นนี่นะเจ้า ค่ะ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณนะแม่นะ ขอบคุณเจ้า
ทำต่อไป ยกเครื่องประเทศไทย ล้างหนี้ทั่วไทย ทำให้คนไทยรวยได้ ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกายใจ 30 บาท AI ช่วยได้ สุขภาพยุคใหม่ ลดความเหลื่อมล้ำ ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้ประเทศไทย เพื่อไทยทำได้ โอ้ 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 ทำให้
วัฒน์ เอื้อภิญญกุลนะเจ้า และผู้สมัครเบอร์ ใจ้เจ้า เพราะว่าเมืองแป้ของเฮาเนี่ย ผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยนี่เป๋นเบอร์ 2 ทั้งสามเขตนะเจ้า และอี่ป้ออี่แม่ ป้อลุง
พรรคสีน้ำเงิน และเสร็จเรียบร้อย เคาะจอม 138 เสียง 38 สลาเข้าไปแต๊ๆ บ่ถึง 70 คน เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเลยเกิดก๋านฮั้ว ก็เลยเยียะหื้อเป๋นคดีนึ่ง ตี้จะต้องทำก๋านจับกุม ตี้จะต้องทำก๋านติดต๋าม ก่ำลังตรวจสอบ ก่ำลังติดต๋าม ก่ำลังทำอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ปรากฏปลาดุกว่าเยียะบ่ได้ เกือบ 4,000 ล้านบาท พรรคเพื่อไทยเปิงใจ๋ก่อเจ้า ต๋ายแล้ว ปะทะโร ถ้าจะหนี้นี่บ่ได้ละ พอน้ำท่วมหาดใหญ่แผ่นโอ้ นี่บ่เอาละเอี้ย ต๋อนก้ายลุงตู่เนี่ย กี่ปี๋ถึงก้าย 9 ปี๋ รวมถึงวันนั้นเมื่อปี๋ตี้แล้ว เจ้านี่เป๋น สจ. นะ ปัจจุบันก็ยังเป๋น สจ. อยู่กับคุณอนุวัฒน์ วงศ์วรรณ และเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เปิงก่อเจ้า คนจะนี่จะเอามาเป๋น สส. นี่ เปิงก่อเจ้า เปิง ฟั่งจ้า ฟั่ง เบอร์ 2 และเสร็จเรียบร้อย อยากหื้อยศสนั่นเป๋นนายกก่อเจ้า อยากหื้อยศสนั่นเป๋นนายกต้องเลือกคุณยุ้ยเบอร์ เพื่อเอาไปยกมือหื้อใผ ยกมือหื้อยศสนั่น แต่ถ้าอยากได้ลุงหนูต้องเลือกเบอร์หยัง และต๋อนนี้ป้อแม่ปี้น้องพร้อมใจ๋หรือยัง ออกใจ๋หรือยัง น้อง ขอหื้อหมู่ป้อแม่ปี้น้อง จาวบ้านต้งโฮงจ้วยกั๋น ถ้าเข้าใจ๋เถิงหลักก๋านนี้แล้ว เจ้าเจื้อแน่ว่าคะแนนบ้านต้งโฮงนับออกมาแล้วปุ๊บ จะเป๋น 29 29 29 29 บุกคง 292
ไงนี่แหละครับ เขตจังหวัดเนี่ยนะครับ ทุกปีก็เหมือนกั๋นนะครับ แล้วก็ต๋อนหลังเนี่ย รัฐธรรมนูญเนี่ย มันไปแบ่งแต๊ๆ แล้วครับ เวลาเขาแยกก๋านเนี่ย เขาจะมารวมกับแยกก๋าน ลงจื้อด้วยกั๋น ผลักดันด้วยกั๋นนะครับ อันนี้คือสิ่งตี้ สส. เขาดำเนินก๋านตี้ตลอด อยากหื้ออู้เรื่องก๋านเมืองกับปี้น้องต้งโฮงหน่อยนึ่ง เลือกแล้วก็จบไป เป๋นตั้งรัฐบาลว่ากั๋นไป แหมน้อย 4 ปี๋มากั๋นใหม่ มันก็ ผู้แทนบ่มีหยังอะ มาขอเสียง บางครั้งบางคนก็มาก็เอาสตางค์มาแจกกั๋น ได้แล้วก็เป๋นแบบนั้นครับ ผมเนี่ยนะครับ ไปปะกับนี่ นายกทักษิณ นี่ก็ตี้อุทยาน นี่ก็ตี้หลวง โอ้ย เขามีทรัพย์สินอะน้อยเดียว อย่าเป๋นคนมีสตางค์ตี้เป๋นคนหลอก มีบ้านเดียวนะครับตี้มีสตางค์นักเลยครับ ผมหันบ้านต้งโฮงเนี่ยมีตังค์มีนักน้อย บ้านอื่นนี่อาจจะมีน้อยกว่านี้ก่อน
ตะกี้คุณวรวัฒน์เปิ้นบอกว่า ปะป้อแม่ปี้น้องบ้านต้งโฮง มีสตางค์หลายแม่นก่อเจ้า หลายก่อเจ้า
หนี้ กยศ. อยู่แม่นก่อ ลูกหลานเขาเป๋นก่อ มันมาจากตี้หมู่เขาแล้วครับ ตี้หมู่เขากีดกั๋นหมู่เขา บ่หื้อหมู่เขาเนี่ยมีโอกาสพัฒนา มีโอกาสมีความฮู้ มีโอกาสหาเงินได้นัก เขาบอก
เจ้า
ได้ก่อ
ละอ่อนยังบ่ได้เตื้อ
ยังขาดอยู่ เจ้า แต่เขาบ่ได้พักวงการนะ บ่
อ้าว ใผมีหนี้โบกธงหื้อน้องผ่อกำ โอ้ เป๋นกั๋นหลายอยู่เจ้า ยังมีหนี้กั๋นหลายอยู่เจ้า
สูญหมดเลย ยกหนี้หื้อเลย ดีก่อ ชอบบ่ครับ ชอบเลย ชอบเลย
ถ้ายังมีหลายอยู่เจ้า เจ้า หนี้ 100,000 ผู้สูงอายุมีความสุขแบบบ่ต้องวนกังวลกับหนี้แหมต่อไปนะเจ้า
แล้วถ้าคนอื่นเนาะ สมมุติว่าเป๋นคนทั่วไป
เจ้า
เอาจะได
คนทั่วไปนะเจ้า คนหนุ่มมีหนี้หรือยังเจ้า มีแล้ว
เป๋นหนี้เสีย บ่มีปัญญาใช้เหมือนกั๋นนะครับ
เจ้า
เอาวงเงินสัก 200,000 200,000 จ้วยเต้ากั๋นนี่ก็จ้วย 100,000 นี่ก็ใผว่าจ้วย 50% เอา ใผว่าจ้วย 50% ดี โบกมือ
บ่หื้อเจ้า ฮะ บ่หื้อ 50% หื้อบ่ได้เจ้า
อะหยังอ่ะ
มันน้อยไปเจ้า
อ๋อ มันคนละเกิงบ่เอา
บ่เอาเฮาบไดิยะเฮาบไดิยะยังเขา
อันนั้นบ่เอาละก็เกิง ใช่
มันน้อยไปเจ้า
อ๋อน้อยแหม
มันน้อยไปเจ้า
เอาล่ะ เอ50ก็บ่เอา70ก็น้อยไป80เอาอ๋อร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 อ
ดีก็อีแม่ดีก็80นี่มันน้อยไปนะน้องว่านะ
อย่าไปตีนะ
เจ้าพรรคเพื่อไทยเฮาอู้แล้วทำได้เจ้า เอาแต่ใดดีเจ้าอีแม่ ลอยก็จะพังให้ไปแน่เอาทรายสักน้อยก็เอากะ
เอาอีเอาอี เอาอี อ่านน้อยเลยกันจ่วย 90% มีเงินมีหนี้200,000จ่าย20,000ปิดบัญชีล่างบัญชีคือดีอ่ะ ดีอ่ะ
ถ้าเอากระบอกถงได้เจ้า
อ๋อบอสนะ นี่คนทั่วๆไปนะครับทั่วๆไปแต่ว่าคนไหนที่มีสตังค์นัก
ต้องทำการเกษตรต้องมีกำไรนะเจ้าเพราะบ้านเฮาพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ทำการเกษตรกันแม่นก็เจ้า
ยกตัวอย่างไปตัวใหม่เขาจะออก เดือนละ4 งวดเลย
โอ้ บ่ต้องไปเล่นหวยลาวแล้วเจ้าเล่นหวยไทยเลย
เอาอ่ะ เอาอ่ะ
วันนี้ยุ่ยอาสาที่จะมาทำงานกับ ตีผ่านมาเนี่ยเจ้าโครงการดีๆตีคุณวรวัฒน์แล้วก็มีน้องของบ้านเฮาผลิตภัณฑ์หม้อห้อมของบ้านเฮาเนี่ยเจ้าตีผ่านมาเนี่ยเจ้าลูกหลานบ้านเฮาที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยเจ้าก็ได้การยกระดับผ้าหม้อห้อมเนี่ยเจ้าเพื่อไปสู่ระดับโลกอารมณ์เนี่ยเจ้าวันนี้เข้าไปสู่โครงการระยะที่2เป็นการตลาดเรื่องดำเนินโครงการอยู่โครงการนี้มันจะปาลูกหลานเฮาเนี่ยเจ้าเอาผ้ามาห้อมตีถูกยกทุกปีเฮียน4 ปีเอาไปปีละ 10,000 10,000 10,000 ชีวิตประจำวันในคณะที่ไปเรียนต่างบ้านต่างเมืองจบมาแล้วก็ต้องมีงานทำนะเจ้าอันนี้นะเจ้าก็เป็นการดูแล คือกับลูกหลานบ้านเฮาในการเรียนหนังสือนะเจ้าเนาะและที่สำคัญเจ้าใครยุ่ยจะได้เห็นน้อยเป็นสสไปแล้วก็ห้องน้องยุ่ยได้เหมือนเดิมดีก็เจ้า วันนี้น้องยุ่ยถือว่าอีปออีแม่บ้านตุงโฮงฮือสัญญากันแล้วนะเจ้าเฮาฮือสัญญาใจกันไว้แล้วว่าเฮาจะฮับคิดอย่างเดียวเจ้าหวยมันต้องออก29แต่อันนะเจ้าเข้าคูหามันต้องไปกึดไอ้อย่างนักเจ้าบัตรสีเขียวนะเขียวก็นึกถึงใบไม้ไว้นึกถึงใบไม้ไว้สีเขียวถ้าใครกลัวลืมนะเจ้าบัตรสีเขียวกาเบอร์ เจ้าแล้วก็วัน บัตรสีชมพูกาเบอร์ เฮาก็จะได้น้องยุ่ยไปผู้แทนให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็จะได้คุณยศชนันท์วงศ์สวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วความสุขก็จะขอขอบคุณจัดนักเลยนะเจ้าในนี่ก็มีเปื่อนอยู่หลายคนเหมือนกันนะจ๊ะถึงไอ้นม พนมนี่นะไอ้มิ้วนะฮอมไอ้มิ้วเป็นก็เป็นเปื่อนนะเจ้าอำไพอยู่นี่ก็เป็นเปื่อนไอ้แขกอยู่นี่ก็เป็นเปื่อนนะเจ้าบ้านเปื่อนตุงโฮงเนี่ยมีกันจัดหลายนะเจ้าวันนี้น้องก็เลยบอกว่าน้องก็เหมือนคนลูกหลานบ้านนี้นะเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเอาน้องยุ้ยไปใจ รับรองป้อแม่ปี้น้องบ่ผิดหวังเลยเจ้า และที่สำคัญนะเจ้า หลัง ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า เจ้า แล้วเดี๋ยวเฮาปะกั๋นแหมกำเจ้า สวัสดีเจ้า วันนี้กลับบ้านดีๆ ไปเก็งเลขให้ดีๆ นะเจ้า ขอบคุณ
คนไทยไม่ต้องกังวลใจ สารเสพติดกำจัดได้